สวัสดีครับ มากับศักแลมแล้วเนาะวันนี้ศักแลแปลงน้ำขนมเส้นครับ หรือว่าน้ำขนมจีนเนาะ แปลงน้ำน้ำเงี้ยวครับ แต่ดอกเงี้ยวบะหมี่เนาะ ศักแลจะใส่ดุกหมูใส่เลือดเอาเนาะ ไปครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลย ศักแลตำพริกแกงไว้ละ ไปครับ มา นี่เป็นพริกแกงของเราเนาะศักแลตำไปแล้วครับผม เขือส้มครับ ต้นหอมผักป้อมเนาะ ดูกหมูครับ เลือดก้อนครับผมยังไม่ได้ซอยแต่เนาะเดี๋ยวจะล้างซอยก่อน แปลงน้ำขนมเส้น ฮ้อนๆสกัดเนาะวันนี้ สูตรศักแลครับผมอันนี้จะเป็นพริกแห้งเนาะกะปิหอมเตรียมหอมแดงครับผมศักแลตามไปแล้ว อย่างคือเดือนวันนี้นะเสียดายบ่มีหัวละแอนหอมๆเนาะหรือว่ากระชายครับตามใส่ในหอมขนาด นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย มาครับ ก่อนอื่นเราจะมาหั่นกระดูกเขาก่อนเนาะ เราเอาใหญ่ลงเลยเนอะเราจะหมอกพอดีพอดีนี่แหละ ใหญ่ยาวแล้วไปเนาะ เราจะหั่นเกิงๆครับผม แบ่งกินคนเดียวครับเขาท่าตั้งกิน ซื้อของกินเขาแก่เอ๊ะกระดูกแม่นเดียวเลย นี่ถ้าเนี่ยกินคนเดียวในดูตั้งแปลง ใส่น้ำหนักไปเลยเนาะ ง่ายล้มเหลือในเต็มถ้วยครับ โกนบ่ได้เนาะเราต้อง ใส่มามาให้พอดีนี่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวสไลด์เอาไปล้างก่อนเนาะ นะครับต่อไปเราก็จะหั่นเลือดของเราก่อนเนาะ เลือดหมูครับผมเลือดไก่ก็ว่าเลือดหมูเนาะ หั่นเลือดของเราก่อน บ่มีเลือดนี่มันก็บ่ลำกันนะครับเนาะน้ำขนมจีนหรือว่าขนมเส้นเนาะ มันต้องมีครับผมนะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสักแรใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวนี้ก็ต้องล้างเหมือนกันเนาะ นี่เรียบร้อยครับ หั่นเรียบร้อย เดี๋ยวสักแลเอาไปล้างก่อนเนาะ ตั้งหม้อลงไป ใส่น้ำมันลงไป เราก็จะมาคั่วพริกแกงของเราก่อนเนาะ สูตรนี้สักแลจะใส่ปลากระป๋องเต้นเนอะ น้ำปลากระป๋องครับผม ข้นๆเนาะ สักแลจะบะใส่หมูบดนะครับนะ เอาพริกแกงลงไปครับผมนะ โซโซพริกแกงเขาก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องของเราครับผม สักแลจะใจสองกระป๋องเด้อวันนี้ ข้นๆ น้ำขนมจีนข้นๆวันนี้ครับผม ใส่ปลากระป๋องไปสองกระป๋องเนาะ ไปกับตามด้วยน้ำล้างโคกของเราครับผม นี่ ใส่น้ำลงไปเอาตามที่พอใจเนาะ ยังบ่ได้เตือใส่ลงไปหน่อย นี่เราจะใจประมาณนี้ครับ ตามด้วยขนอหนึ่งก้อน ใส่ลงไปครับผม ใส่ขนอลงไปหนึ่งก้อน โคนเล็กน้อย นะ ปิดฝาหม้อก่อนรอน้ำเดือดเดี๋ยวเราก็ใส่ดูกหมูของเราเนาะ ไปครับ ระหว่างเรารอเราก็จะมาผ่ามะเขือเทศไว้ก่อนเนาะ ผ่ามะเขือเทศไว้ครับผม ระหว่างรอหม้อแกงเราเดือดเนาะยังไม่ได้ใส่ดูกหมูเด้อเนอะ นี่จะเพิ่มความนัวความส้มเนาะความนัวน้อยๆ เหมาะครับผม น้ำขนมจีนบ้านเรานี่ต้องใส่เด้อ เรียบร้อยครับ ใส่ถ้วยไว้ก่อน นะ มาครับซอยต้นหอมผักป้อมมาก่อนเนาะนะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่โรยแหน่บึ้น นะเรียบร้อยครับ นี่เอาดูหมูใส่ครับผมอันนี้สักแลล้างหมดแล้วเนอะ ใส่ลงไปเลย ตูนมันไว้ในนี่ก่อนเนาะให้มันเปื่อยๆเนาะ นะ นี่ใส่ดึงหมูลงไปแล้ว ปิดฝาไว้กลางครับ รอดูกหมูเขาเปื่อยก่อนเนาะ นี่ มาครับ หม้อแกงเขาเดือดละเมินลงไป เปิดพลอยกำเนาะ นะ ช้อนฟองมันออกให้หน่อย นี่มันจะเป็นมันจากปลากระป๋องนะครับเนาะ มาโกนไม่พอสกรรมปอโท จีนเปื่อยแล้วครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาใส่บะเขือส้มก่อนเนาะ ส้มที่เราซอยไว้ครับผม ใส่ลงไปเลย นะ เขือส้มนี่ขาดถึงมาได้เด้อ มาครับ ใส่บะเขือส้มเรียบร้อยนี่ ต่อไปเราก็ใส่เลือดก้อนของเราเนาะนี่ สักแลซอยไว้ละล้างเรียบร้อยแล้วเนอะ ไปครับใส่ลงไป ขาดตึงมาได้เด้อน้ำขนมเส้นนี่นะ จะได้บะหมี่ดอกงิ้วครับผม แกดก็บะหมี่ที่จอดรถเนาะ ใส่ลงไปแล้วโถ่ สีสันเริ่มน่ากินแล้วเด้อ น้ำขนมเส้นครับ ใส่ดูกหมูน้ำปลากระป๋องใส่ดูกหมูเนาะ เหมาะขนาด ไปครับเดี๋ยวเรามาปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอเลือดรอบะเขือส้มเปื่อยก่อนเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเนาะไปครับปิดก่อน มาครับ พอหม้อเกิดของเราครับเนาะ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับผมนี่ก็สุกที่เรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำขนมเส้นครับผม เหมาะขนาดเนอะ ปรุงรสครับ ขั้นตอนสุดท้ายละ ใส่รสดีลงไป ใส่ผงชูรสลงไปสักสองแป๊บ ต่อไปก็โกนครับผม จีมครับ โอ้ อย่างเกลือหน่อย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย พอ นี่เรียบร้อยครับ น้ำขนมเส้นศักแลเนาะ เหมาะ อย่างคือ ใส่ลูกหมูเนอะ ใส่เลือดใส่ปลากระป๋องเนาะเหมาะขนาดครับผม มาชิมให้มันรอบรสชาติติดใจ อยากจะเอ่ยเลยสุดยอดมาวิน นะครับ ขนมเส้นศักแลเนาะ ศักแลจัดเต็มครับวันนี้ ใส่ผักลงไปหน่อยเนาะกะหล่ำ ใส่ลงไปครับ กะหล่ำปอมันเน้นครับผม มา เดี๋ยวศักแลจะใส่น้ำขนมเส้นของเราเนาะนี่ นี่ครับผม สุดยอดวันนี้ ใส่ลงไปครับ เวลาเนี้ยคนเดียวรู้ตั้งกินเนาะเวลาซื้อเขาเนี่ยเอ๊ะ กระดูกไม่น้อยเดียว นะ ศักแลใส่จัดเต็มนะครับวันนี้เนาะ คิดมาตอนกินมาแม่บ่ได้ก็อย่างข้าวครับ มา นี่